สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราสองคนกันอีกแล้วนะคะ
นายควีน
ทูวันนี้นะคะมามีแอนและก็น้องควีนนะคะ เรามาทำ challenge เดิมกันค่ะ ที่ทำไปแล้ว สอง อี พี นะคะ กับ challenge ที่มีชื่อว่า
Squishy vs Gummy Fruit E P three
three เย้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดู challenge นี้ทั้ง สอง อี พี เลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาให้ทำอีกทำอีกนะคะ วันนี้จัดให้แล้วค่ะ อี พี สาม นะคะ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามให้น้องควีนนะคะ น้องควีนมีเวลาแค่ ห้า วินาทีนะคะ ที่ให้เพื่อนๆกดติดตามค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะก็จะไปปุ่มนี้ค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มกระดิ่งค่ะ จากนั้นก็บอกว่าโอเค
พร้อมไหมคะ เดี๋ยวน้องควีนนับถอยหลังให้ค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย
เย้
้
เก่งมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม challenge กันเลยดีกว่า
เย้ เย
เย้มาแล้ว
้
อ้าว ใครจะเลือก เอ้ย ไม่ใช่ มาเลือกกันว่าใครจะเลือกไหน
Rock, paper, scissors, shoes
Paper scissors shoot
อันนี้ค่ะ
เอา
หนึ
หนึ่่งสองสาม
ง สองสาม เย้
เย้ เย้ไปแล้วคืออะไร โอ้ของหมอมิเป็นกัมมี่รถนะคะ กัมมี่รถยนต์ ส่วนของน้องควีนเป็นอะไรลูก อุ๊ย ของน้องควีนเป็นสกุชชี่รถยนต์นะคะ น่ารักจังเลย ไหนบีบให้ดูซิ slow เปล่า slow ไหมลูก slow ไหมคะ ว้าว slow หอมไหม
กลิ่นหอม
โอ้ยเป็นรถคิตตี้นี่ใช่ไหม
ขับรถปูนปูนอ้าวเซโซ
เออ
เลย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 
นี่ของมีสีเหลืองเหมือนกัน นี่ อ่ะมากินพร้อมกัน
ไม่กินไม่ได้
หนึ่ง สองสามกินดิ ไม่กินเหรอ
ไม่ได้
ไหนกินหอมอีกนะ เหนียวอ่ะ เอาไหม
เหนียวมาก
เหนียวมาก
เย
เย้
้
มา
Rock, paper, scissors, shoes. Rock, paper, scissors, shoes.
มามีเลือกอันนี้
เย้
หนึ่
หนึ่งสองสาม
งสอง สาม เย้
เย้
ได้กินกัมมี่อีกแล้ว อุ้ยของมามีเป็นกัมมี่โลมา นี่กัมมี่โลมาสีม่วง ของมามีเป็นกัมมี่โลมาสีม่วง ของน้องควีนเป็นกัม
สกุชิโลมา
โอ้เป็นสกูชี่โลมา ไหนลองบีบดูสิคะ น่ารักเนาะ
เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆชอบอะไรมากที่สุดคะระหว่างปลา ส่วนเราคุณชอบโลมาค่ะ
อะไร คืออะไรคำถามของน้องควีน ควีนหมายถึงว่าเพื่อนๆชอบปลาอะไรมากที่สุดใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ แล้วน้องควีนชอบอะไรคะ
น้องคุณชอบโลมาค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันน่ารัก
นั่นแหละแล้วมันน่ารักแล้วมันมีอะไรอีกทำไมควีนถึงชอบ
มามิคะมามิรู้ไหมคะว่าปลาโลมาเป็นปลาที่ฉลาดที่สุดในโลกเลยแล้วก็เชื่อฟังมนุษย์ได้ด้วย
เชื่อฟังมนุษย์ได้ <laughs> หมายถึงอะไรอะ
เข้าใจมนุษย์ค่ะ
อ๋อ มันเข้าใจแล้วก็มันเป็นสัตว์ที่แบบเซนซิทีฟนะคะ มันแบบมีความรู้สึกเหมือนคนเลย รู้สึกรัก รู้สึกโกรธ รู้สึกเนาะ เป็นสัตว์ที่ฉลาดมากเลย
แล้วมันก็ไม่ใช่ปลาด้วยมันเป็นแค่โลมา
ใช่ เขาไม่ใช่ มันไม่ได้เรียกว่าปลาโลมานะคะ มันคือโลมา ใช่ไหม
ไม่ใช่ปลาค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ปลาเหรอ
คือโลมาอย่างเดียว
อืมก็เหมือนพยูนใช่ไหมที่แบบหลายๆคนชอบเรียกติดปากว่าปลาพยูน แต่จริงๆแล้วมันคือตัวพยูนไม่ใช่ปลาพยูน
พยูนคืออะไรคะ
พยูนก็คือสัตว์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในทะเล ซึ่งใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
ไม่เคยเห็น
มีอยู่ที่จังหวัดตรังด้วยนะที่มามีรู้อยู่ ฝูงสุดท้ายอยู่ที่จังหวัดตรัง มันกินหญ้าทะเลเป็นอาหาร เอาไปพอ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 ไป
เย้
เย้ <laughs> เอามา Rock paper scissors shoes เย้มามีเลือกอันนี้
Paper, scissors, shoot อ่า
อันนี้ของลูก เปิดพร้อมกัน
หนึ
หนึ่งสองสาม
่งสองสาม เย้
เย้ สกูชี่ อุ้ยมามีได้พีช
แล้วคุณก็ได้ปี
พีชเป็น gummy นะคะ ส่วนของมามีนี่เป็นสกูชี่ slow มาก
อืม
อุ้ย slow จริงๆอ่ะ มัน slow มาก นี่นะคะ slow ใช่ไหม มันหอมด้วยนะ
แฮมเบอร์เกอร์
สาลี่อ่ะ บ้านเราเรียกว่าสาลี่ บ้านเราไม่ได้เรียกลูกพีช เห็นไหมมันคือสาลี่บ้านเราเนี่ยค่ะ
โอ้ยจะกินหมดทั้งนี้เลย
ว้าว หรือว่าพีชก็พีช สาลี่ก็สาลี่ แต่ว่าเนื้อมันก็เหมือนกันนะ
อ
รสชาติก็เหมือนกันอีกอ่ะ
ืม
แต่ว่าบ้านสาลี่บ้านเรามันจะลูกกลมๆเนาะ มันจะไม่มี มันจะไม่มีตูดขึ้นมาแบบนี้
อื ม
หมดแล้วเหรอ เออ <laughs> กินหมดเลย
อืม
นี่ มันเนื้อห เนียนมากเลยค่ะ นี่เนื้อเนียน ชอบ ใช่ไหม เนื้อเนียนเนาะ เนียนกว่ารถของน้องควีนคันเมื่อกี้อีกแบบมันเนียนอะ
สำหรับลูกอันนี้เนียนกว่า
มันเนียนแบบมามีแนะนำเลยนะคะ น้องๆเวลาเล่นสกุชชี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่ออยู่ที่บ้านนะคะ เล่นที่บ้านแล้วมีน้องๆนะคะ มีน้องเล็กๆที่บ้านด้วยนะคะ
แล้วไม่รู้เรื่อง
ใช่ ควรเก็บให้ห่างจากมือเด็กเล็กนะคะ เด็กต่ำกว่าห้าขวบเนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่องเขาแบบเหมือนผลไม้จริงแบบนี้ค่ะ เหมือนของจริงแล้วยิ่งมีกลิ่นด้วยนะคะ เด็กก็จะเอาเข้าปาก มันจะเป็นอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเล่นแล้วเก็บเข้าที่นะคะ
เย้
เย้
Rock paper scissors shoot Rock paper scissors shoot Rock paper scissors shoot
ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้น เอาโอ้ยเอาไปเร็วๆ
เอาวันนี้เอาวันนี้
จะแลกสลับใช่ไหมคะ สลับใช่ไหม
ค่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โย
เย้
โย่โอโยนี่น้องคุยมีองุ่นยักษ์ค่ะ
ไม่เห็นจะยักษ์เลย กัมมี่กินไม่ได้ ของมามี่นะคะ เป็นกัมมี่ กัมมี่องุ่นค่ะ เห็นไหม
เนี่ยอันนี้ไม่สโลเลยอ่ะ
นี่
อันนี้ไม่สโลอ่ะหม่ามี
อันนี้ไม่สโลว์ค่ะ อืมเอาแบบมากิน อ
มันแข็งนะ
ืม นี่นะคะ น้องควีนจะกินองุ่นนะคะ อ่ะ กินค่ะ โอเค ไปรอบต่อไปกันเลยค่ะ
เย้
เย้
Rock paper scissors shoot
Paper scissors shoes เย้
เอาไว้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 
ไม่ ไม่เอา ไม่เอา
เอาไว้
โอเคแบบนี้ เปิดพร้อมกัน หนึ
หนึ่งสองสาม
่งสองสาม เย้ โอ้อันนี้น่ารัก
จำได้ไหมหมามี
แลกกัน แลกกัน
ไม่ได้
หอมมากเลยอะ ขอแลกได้ไหม อืม มันหอมมาก เป็นไก่อ้วนกลมน่ารัก
บีบเลยเขาขยำเลย
ว้าว
ไอ้ไอ้
น่ารักจังเลย เอาเดี๋ยวน้องๆมาช่วยตั้งชื่อให้เจ้าไก่ตัวนี้ของน้องควีนกันหน่อยเร็วค่ะ
นี่แบบนี้เราบีบแบบนี้ ดูดิ
คราวที่แล้วนะคะ มีคนตั้งชื่อมาให้วัวสกุชชี่วัวของมีกันเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
ชื่ออะไรบ้างอะหมามี
ชื่อวัวน้อย <laughs> ตกลงให้ชื่อวัวน้อยใช่ไหมคะหรือว่าบางคนแบบ
อุ้ยปากมันมันเนียนมาก
ชื่อมะลิเหมือนน้องควีนว่าเลย น้องๆชอบสกุชชี่ไก่น้อยของน้องควีนตัวนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะวันนี้ขอสามไลค์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาให้ด้วยนะคะว่าอยากให้เจ้าไก่น้อยตัวนี้มีชื่อว่าอะไร น่ารักมากเล ชื่ออะไรคะ เฮ้ย กินของมามี
เย้
เย้ มา หมอมีอยากคราวนี้นะหมอมีอยากได้สกุชชี่บ้างอะ
Rock paper scissors shoot
Paper scissors shoes เอาเลือก
ตอนแรกผมจะได้อันไหนอ่ะ
ไม่อ่ะก็อันไหนก็ได้ หมอมีก็อยากได้อันนี้เหมือนกัน
หนึ่ง รอ
อยู่เหมือนหมอมีก็อยากได้อันนี้อยู่เหมือนกัน
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม เย้
เย้ ไหนขอดูหนอนหน่อยมิหน่อย
อู้เนาะ เป็นหนอนที่หน้าตาตลกมากเลยอ่ะ
มันก็เหมือนกับตอนมันยืนเนี่ยแบบเนี้ย
เห็นไหมคะ โอเค
อ้าว
ใครว่าหนอนของหมอมีหน้าตาตลกบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เออใช่สีแดงกับสีเหลือง
จะ อ่ะอุ๊ย
หืม กัมมี่วอมของคือ เปรี้ยว โอเคแล้วตั้งชื่อหนอนตัวนี้ของหมอมีให้ด้วยนะคะ ว่าชื่ออะไรนะคะ วันนี้อ่ะมีตัวอะไรอ้าวหายไก่ไก่ไก่ นี่วันนี้นะคะหมอมีอยากให้ช่วยกันตั้งชื่อให้สกุชชี่ไก่น้อยตัวนี้นะคะ น่ารักมากเลยหอมด้วย หอมมาก แล้วก็เจ้าหนอนตัวนี้นะคะ
โลมาด้วย
อืมมันหอมมาก มันน่ารักมากเลย อย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เรา
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Stay cool and be a queen.
บา
บ๊ายบาย
ย.